ค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศ ค่ะขอเชิญเลิศในประเภทสุขสำราญค่ะ ขอเชิญท่านประธานมอบเงินรางวัลนะคะการไทยแลนด์ แชมป์เปี้ยนชิพสนามที่ 7 ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมนะครับ PTT นะครับ SAT แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับ เจวันนี้เล่นกันสูสีสนุกมากครับ ไว้เล่นกันใหม่รอบหน้าครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับของผมสิงห์นะครับคอร์ปอเรชั่นนะครับ แล้วก็โยนิกนะครับและเอ็นไดเรกนะครับ ขอบคุณทุกเทนนิสอะคาเดมี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ